ก็พยายามอย่าไปจิ้มหน้ากัน
ทางนี้เนี่ยโดนบ่อย ครับ
แล้วก็ตีก็คือถ้าเรา เจอตัวไปก็ทั่วไปก็
โอ้ย โอ้ย
มันไม่มีที่มาที่ไปไหม
ครับมันออกตรงไหนก็ได้หมดเลยโอ้ย
มันไม่จำเป็นนะ มีการควงตีไง
โอ้โหเสียวครับ
อุ้ย
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
โอ้
อุ้ย
ย
ไม่ค่อยได้ยินเสียงหวาน
เข้าครูไม่ถึง
ได้ยินเสียงเป๊ะๆได้ยินแต่เสียงเนื้อ
เพราะถ้าตีช้า
เอาแล้วมั้ง
เพราะตีเนี่ยเพราะตีก็ตีสดถ้าตีช้าไม่โดนกัน
นี่ซ้ายขวาใกล้ๆไข่มือสองข้างหมดแล้ว
ถ้าตีจริงก็จะมันเงี้ย